แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะวันนี้ก็ มาเจอกับ Division 1นะครับโอ้โหระดับ 9,000 นะตึงแน่นอน ของเรามาในแผน 4-2-3-1 นั่นเองนะครับเป็น Quick Counter นะครับก็มาลุยกัน หลังจากที่ลอง Possession Game ไปแล้วรู้สึก Possession Game <laughs> รู้สึก Possession Game โคตรโหดโคตรตึงทุกคน ก็เดี๋ยวลองมากลับมาสู่ Quick Counter กันดูนะ ก่อนที่จะย้ายไปสู่ possession game ยาวๆนะทุกคนนะ <laughs> อุ้ยโห 4-2-1-3 นะครับ possession game ของคู่ต่อสู้นะ หน้าลูมินิเก้ซ้ายเนม่า101 เดมเบเล่ กาก้ายืนคู่กับ มาทิอุสนะตรงกลางนะครับ แล้วกลางรับไม่แน่ใจนะชื่ออะไรนะ แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวี่แบ็กขวา วันบิซาก้า เซนเตอร์แบ็กอะไรนะออเจนทาเลอร์วะอูเจนทาเลอร์กับมาทาเดลิกไอเดซอนเป็นผู้รักษาประตูนะครับ สำรองเฮ้ยมีไมเคิลโอเว่นนะฮาแลนด์ฟิโก้เลอากุลลิต เน็ตเวดโอ้โหจะหนักจะเต็มว่ะ ของจริงว่ะคนนี้ <laughs> นักเตะโหดๆทั้งนั้นค่าพลังตันร้อยเพียบ ของเขามาในโค้ชเจอร์เก้นคล็อปนะครับสไตล์เอ้ยไม่ใช่ ของเขามาในโค้ชเป๊ปกวาร์ดิโอล่าสไตล์ต่อบอล ของเราโค้ชเจอร์เก้นคล็อปนะครับสไตล์ quick counter แล้วลูกนี้ครับ มันไม่ค่อยมีใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ที่เด็ดลูกเขี่ยแล้วนะ <laughs> เพราะมันทำยาก โมดิต โอ้โหเสียบอลง่ายเกินไปนะครับโมดิตจาก ที่เคยเป็นร่างบั๊กมันน่าจะไม่เป็นร่างบั๊กแล้วเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> มาที่ชัวเมนี่ฝากที่โมดิตอุ้ยไม่ถึง แล้วเดอริกโอ้โหเดอริกนี้ผมว่าต้องถอดออกแล้วไม่ไหววะ <laughs> หาตัวนักเตะที่มีความคล่องความเร็วดีกว่า เดอริกชนไว้ทีนึงแล้วโอเคยังได้ลูกทุ่มนะครับ ทุ่มมาที่ลิเจมเบิ้ลคืนเดลิก ฝาก ฝากไม่ดีนะ แล้วเข้ากลางมาลูกนี้ของมาทิอุสฝากมาที่ลูเมนิเก้แล้วจะปั่นหรอไม่ได้หรอกใจเย็นๆลูกพี่ วินิซิอุสแทงต่อมาที่เอ็มบัปเป้แล้วฝากที่ชัวเมนี่แทงบอลนะครับ อุสมันเดเบเล่ฝากครับให้เราไปเอาว่างลูกนี้ก็ยกขึ้นมาที่อูดมันเดเบเล่แทงต่อโอ้นิดเดียวแม่ง อูเจนทาเลอร์หรือว่าชื่ออะไรไม่รู้อ่ะแล้วยิงลูกนี้เป็นไงล่ะเอ็มบัปเป้นะกะจะชมกองหลังเขาสักหน่อย แหย่เท้าสกัดได้ดีนะแต่ สุดท้ายก็เสียประตูไปจนได้นะ จากคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับเบิกสกอร์1-0ให้ทีมเรานะ พอแทงมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านหรอกมันผ่านยากเว้ยลูกพี่ ชัวเมนี่ ฝากที่เดเบเล่ฝากครับให้เราไปวิ่งทำทางครับแต่ไม่ได้นะตรงกลาง คาเซฝากที่ชัวเมนี่โอ้โหอูเจนทาเลอร์อีกแล้วว่ะไอตัวนี้อีกแล้ว ใช่ปะชื่อมันอ่านว่าอะไรเดี๋ยวผมต้องดูแล้วว่าชื่อมันอ่านว่าอะไร นูโน่เมนเดสแทงมาที่วินิซิอุสนะครับมีความเร็วนะตัวนี้คล่องมากนะ ฝากเข้ากลางที่คาเซ ชัวเมนี่แทงมาที่เดมเบเล่โอ้เสียจังหวะนะโดนกระแทกไปโดยเดวี่นะครับ เจม มาที่โมดิต คาเซเบิลคืนเกือบสวยนะโมดิตฝากที่โอเค คาเซครับลาลีเจมลองแทงมาลูกนี้สวยๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยิงตามน้ำนะเบาไป แต่มันล้ำหน้าค่อนข้างเยอะนะเมื่อสักครู่ผมเห็นแล้ว <laughs> จ่ายช้าไปเยอะเลย เขาเรียกเอาเล่นสั้นเหรอลูกพี่ ก็โยนมาที่เอ้ยทำลายจังหวะไปหน่อยทีนึงโมดิตเห็นเพื่อนครับแทงมาที่เอ็มบัปเป้ฝากที่วิซิอุสแล้วแทงสวยๆครับบัปเป้ยกขึ้นมาที่ลูก้าโมดิตโอ้โหตัวเล็กไป จะไปไหนเลยลูกพี่ทำลายจังหวะหน่อย วิ่งประกบอยู่ครับไปไหน เอาละครับบาโตนี่ไม่มีความเร็วมีความเร็วช้ากว่ากาก้าแน่นอนแล้วยังไงลูกนี้ยังคอนมาติดบาโตนี่นะครับเดมเบเล่ เห็นไหมกาก้ามันวิ่งฉีกบาโตนี่เลยเมื่อสักครู่ อานิม่าครับยังไง เปลี่ยนเหลี่ยมนะน่าจะเอาเท้าซ้ายมาเปิดมากกว่านะครับ เดวี่ยกมาลูกนี้ได้มงได้โดนโขกสกัดโดยวินิซิอุสนะครับยังไง วันบิซาก้าเหรอไม่ผ่านง่ายๆหรอกเคลียร์ก่อนนะครับโอ้โหยังติด คูเจนทาเลอร์นะแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหบอลเกือบมุดใต้คาน โอ้ย กัปตันทีม ของเขานะครับซัดเองเลยลูกนี้แบบโอ้โหกองหน้าทำอะไรกันไม่รู้นะกัปตันทีมบอกหงุดหงิดแล้ว ขอยิงเองสักหน่อยนะ ยิงอย่างแรง ดอนนารุม่านะ ยกบอลมาที่ นูโน่เมนเดสหาช่องนะครับ โอเคยังได้ลูกทุ่มก็ยังดี เมนเดสทุ่มมาที่วินิซิอุสครับฝากที่โมดิตคาเซมิโร่ฝากโอ้โหแล้วแทง พลาด เอาเขาก็พลาดคืนให้เรานะครับรีเจมฝากที่เดมเบเล่ฝากเข้ากลางครับคาเซฝากที่โมดิต ชิงต่อที่ชัวเมนี่แล้วแทงมาลูกนี่ที่เอ็มบัปเป้ลองแทงมาแล้วลองซัดของวินิซิอุสชนคานโอ้โห เกือบสวยเมื่อกี้ต่อบอลกันชิงกันมาแบบ เซนบอลเลยนะ เอาแล้วเขาจะแทงนะแต่ว่ามันไม่ตรงนะ เรียบร้อยจบครึ่งเวลาแรกด้วยสกอร์1-0นะครับเราก็ขึ้นนำไปก่อนนะ
Irse al descanso ganando siempre es importante.
Pero la diferencia sigue siendo mínima.
เหมือนเดิมอาเดเยมี่นะครับแล้วก็เราสำรองนะต้องลงมานะครับ ลาเฟลเลอาและคิงลี่โคมอง ตัวอื่นไม่รู้อ่ะแต่3ตัวเนี้ยมันต้องลงถ้ามันฟิตอะนะ ลุย let's go ครึ่งหลัง อย่าประมาทนะครับนำแค่ลูกเดียวนะครับคู่แข่งทีมเขาตึงอยู่นะ อาเดมี่ โมดิตแทงมาที่เลอา อุ้ยแล้วเลอาวิ่งเลยบอล เป็นบ่อยอยู่นะไอ้ลูกจังหวะเขี่ยเนี่ยเขี่ยออกปีกเนี่ยแล้วแบบวิ่งเลยบอลอ่ะ เลอา ลาเฟลเลอาแทงอุ้ยเบาไป เบาไปลูกพี่ ชัวมินี่นะ แทงต่อที่นูโน่เมเดสเอาฝากที่เลอาแล้วให้ที่นูโน่เมเดสมีความเร็วนะตัวนี้แต่ความคล่องไม่ค่อยนะเพราะว่าเขาสูง ฝากมาที่ลาเฟลเลอาแทงต่อที่ชัวมินี่วน เอาดักได้โมดิตวนทีหนึ่งวน2ทีแล้วแตะแล้วลองซัดเองโอ้โห สามเหลี่ยมมุมล่างอ่ะทุกคน เกินไปว่ะแมตช์นี้เมตายิงไกลจริงนะ โมดิตเนี่ยกระชากแล้วยิงโอ้โห แบบ สามเหลี่ยมล่างอ่ะ มันเกินไปปะวะ โมดิตนะแตะบอลยาวแล้วซัดเลยลูกนี้โอ้โหบอลเลี้ยวหนีมือผู้รักษาประตูด้วยนะ
Ninguna responsabilidad del arquero.
โอ้โหโคตรคมลูก้าโมดิต 2-0 นะครับ ก็มีการพอดเกมจากคู่แข่งเกิดขึ้นนะน่าจะ มีการปรับทัพปรับตำแหน่งกันน่าดูเลยนะ ลูเมนิเก้ที่บอล ชื่ออะไรเดมิเชลอ่ะชื่ออะไรวะ
Con el 1-0 en un partido muy dinámico.
กลางรับคู่แข่งนะ
Ahora tienen que defender esta ventaja.
โมดิตฝากที่เมนเดสและโยกขึ้นมาสวยๆที่ลาเฟลเลมีความเร็วแต่เสียจังหวะไปแล้วนะครับ โอ้บอลบิซาก้านะ
El juego pasa por él, eso se sabe.
วิ่งมาหาโคตรเร็วเลย
Así que la táctica de la defensa fue muy clara.
แล้วคู่แข่ง แทงมาลูกนี้ โดนบีบ 2กาก้าก็โดนบีบ2
Encerrarlo para no dejarlo pensar
เหมือนกัน ผ่านยากนะ
y cortar todo el circuito de juego.
ลูก้าโมดิต
Y hasta ahora esa táctica le funcionó de maravillas.
คาเซมิโร่ แทงต่อที่ลูก้าโมดิตครับฝากที่นูโน่เมนเดสนะเห็นตรงกลางที่ชัวเมนี่แล้วฝากต่อโอ้ยแม่งอเดเยมี่เครื่องแรงไปหน่อยนะ
Una tibieza imperdonable.
วิ่งถลำไปแล้ว
Cuando estás lanzado al contragolpe tenés que resolver con decisión.
แล้วเนม่าจะไปไหนเล่นท่าอ๋อ
Hizo todo lo contrario.
เอาโคมองพลาดเอาชิบหายแล้วตรงกลางหลุดมาอย่างนี้ลูเมนิเก้วนแล้วก็ปั้นเบาๆเข้าสามเหลี่ยมล่างเหมือนกันนะครับ โอ้โหไล่มาแล้วครับ1-2แล้วนะครับคู่แข่งไล่มาแล้ว เฮ้ยลูเมนิเก้มัน เนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมบอกแล้วว่าแบบปั่นภายในกรอบเขตโทษอะปั่นเบาๆมันก็เข้าแล้วเนี่ยดูดิโอ้โห มันต้องไปบัฟมาใหม่นะ มันต้องไปปรับสมดุลมาใหม่ให้โกมันเซฟบ้างหรือว่ามันไม่ได้เข้าง่ายๆแบบนี้อะไร มันถ้าจังหวะปั่นมันต้องแบบ โล่งๆจริงๆนะ มีพื้นที่ในการปั่นจริงๆอะแต่อันนี้มันแบบ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เลเอานะครับฝากติดนะครับ
Se reanuda el juego. La diferencia solo es de un gol.
โม ดิชนะ อายุเยอะแล้วแต่พี่แกยังฟิตอยู่นะ ครับลูก้าโมดิชแล้วจะไปไหนอะนูโน่เมนเดสโขกสกัดนะครับเลเอไม่มีช่องฝากกลาง
Lo que tenía. Jugaron bien, pero la suerte
คาเซมิ โร่
no los acompañó.
คาเซมาที่โชเมนี่โมดิชแล้วอาเดมี่ครับจะลองแทงมาลูกนี้ถึงโคมองนะครับโคมองก็โดนโอ้โหโดนเข้าเอ้ายังได้ครับกระชากสุดเส้นเลยครับคิงลี่โคมองแล้วโยกมาลูกนี้ของอาเดมี่มงไปติดเดลิก โอ้โห
Pero no lo suficiente.
ติดบล็อกว่ะถ้าไม่ติดบล็อก มีโอกาสเข้าอ่ะบอกเลย อ่ะ ลีเจม เอ้ยไม่ใช่นูโน่เมนเดสยกมาลูกนี้ก็ยังติดนะครับ ยังไงหาแลนจะไปไหน เอาเฮ้ยติดขาเฉย
Equipo rival te lastima,
โอ้ คู่แข่งของหัวร้อน
a veces te tentás en arriesgar de más,
น่าดูไปแล้วครับลีเจม ยกมาลูกนี้ที่นู
pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota.
โน่เมนเดสทันหรือเปล่าเฮ้ยอย่างน้อยให้ทันหน่อยโอเคคิงลี่โคมอง
Nuno Méndez.
โคมองพาวนนะครับกระชากสุดเส้นแล้วยังไงยกมาลูกนี้ก็ยังไม่ได้โขกนะ เคลียร์มาเลยลุดกุลิต ดูท่ามาทิอุสโอ้ฝากตัวไกลเลยนะฝั่งฮาแลนด์นะ
Tienen, por favor.
ลุดกุลิตยังไงจะแทงหรือเปล่าแทงก็ไม่ผ่านเดลิก
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
โชค ร้ายนะแทง เข้าตีนเดลิกพอดีนะ
Contragolpe elaborado
เมนเดสมาที่บาโตนี่
a la perfección y concluido de la peor
ฝากที่ลาเฟลเลเอา
manera.
เลเอาวนนะวนแล้วจะไปเองโอ้วิ่งออกเครื่องแรงเกิน <laughs> แต่ผมเลเอาแม่งอย่างเท่เลยว่ะทุกคน มีการพอดเกมอีกแล้วนะครับน่าจะนิดนึงอะนะปรับตำแหน่งอะไรกันหรือเปล่า ของเราก็ปรับบ้างดีกว่าเพราะว่า กลางลุกเราหมดแรงนะครับลูก้าโมดิชส่งเลียวฮาตเตะและ เลออนกอเลสกาลงมานะ นี่ คู่แข่งนะ4-2-1-3นะครับ ส่งมาจะน่าจะเต็มอยู่ ฟิลิปนะกลางรับเพิ่งเปลี่ยนเป็นฟิลิปนะ ลุย แล้วยังไงครับตรงนี้
No pueden entretenerse atrás a esta altura.
กอเลกาดักโอ้ยเขาไม่จ่ายสั้นนะ
Tienen que llevar más la pelota al área lo antes posible.
แล้วเนม่าจะไปเอาชิบหายแล้วเนม่าปั่นโอ้ยังดีติดบล็อก ไม่งั้นมี โอกาสเข้าอยู่นะปั่นสวยอยู่
Quedando tan poco tiempo hay que meter la pelota en el área como sea.
ฮาตเตะ
Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
ฝากที่อาเดมี่ แทงออกด้านไกลนะครับโคมองลองรอเพื่อนนะครับแล้วฝากเข้ากลางฮาตเตะมาเอ้าโหวิ่งเลยบอล โอ้เสียดายจัด วิ่งเลยได้ไงวะกอเลก้ามาที่โคมองป่าครับให้เราไปแล้วมีพื้นที่แบบนี้ของ คิงลี่โคมอง โคมองวนหนึ่งทีครับแล้วฝากที่กอเลก้า กอเลก้าวนก็อีกหนึ่งที <laughs> เรียบร้อยเขาจบไปด้วยสกอร์2-1นะครับ Wanted ก็เอาชนะไปได้ โอ้โห โคตรตึง
Atacaron y atacaron.
ของจริงอ่ะ
Fue una victoria trabajada, sacrificada, sufrida, pero finalmente el festejo es todo suyo.
¿Cuál es tu análisis ahora con el partido terminado?
เล่น สไตล์สวนกลับนะครับ แต่ว่าเรา เน้นต่อบอล
La clave.
<laughs> มันขัดกันนะ <laughs> ถ้าเล่นต่อบอลก็ต้องไปเอาโค้ชเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาเล่นดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งคู่แข่งกันนะครับ ก็เดี๋ยวไป let's go ไปดูกัน ทีมเขาก็สุดๆเหมือนกันนะ เมื่อตะครู่ค่าพลังทีมเยอะอยู่อะ นี่อันดับ 9,000 นะครับ ดิวิชั่น 1 เก่านั่นเอง นี่ ไป 4-2-1-3 นะครับ เนี่ยมันตึงมากนะ อยากได้กาก้ามากเลยว่ะ มันน่าจะมีความเร็วมากแล้ว เนย์ม่าร์ก็โหด ลูมินิเก้ก็โหด โอ้เขามีแต่ตัวโหดอ่ะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ